การหล่อพระการสร้างรูปลักษณ์นะครับทำไมเราต้องต้องสร้างพระทำไมต้องกระจายรูปลักษณ์
คนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ จริงๆแล้ว การบันทึก พระไตรปิฎกอยู่ในพระด้วยนะแต่คนอาจจะเข้าใจยากหน่อยถ้าเราสร้างพุทธพุทธรูปเนี่ย
ครับ
สร้างเนี่ย มีรูปมีนามไง
รูปมีนาม
ใช่
ครับ
นามธรรมที่ท่านทิ้งไว้ในโลกมันเข้าที่รูป ถ้าเราสร้างรูปนามก็เข้าไง
ครับ
เหมือนเราเกิดอะ ใช่ไหม
อืม
นามเราเข้าไปในรูป
ครับ
รูปของพ่อแม่เรา <laughs> ตัวเราไง <laughs> รูปนามนั่นแหละ อาจจะเข้าใจยากนะพูดถึงคนยุคปัจจุบันเนี่ยวัตถุ ติดวัตถุไม่เข้าใจแล้วการสร้างพระเป็นยังไง จริงแล้วการสร้างพระนี่คือพระไตรปิฎกล้วนๆนะนะ อยู่ในพระนะ เพราะบารมีท่านนะ สร้างทิ้งไว้ในโลกอ่ะพอท่านจะเป็นพุทธะได้นะโอ้เวียนว่ายตายเกิดเท่าไหร่
ครับ
เวลาเราสร้างรูปท่านเนี่ย นั่นคือสื่อบารมีของท่านนะ
อืม
แต่ที่เราสัมผัสไม่ได้ เพราะเรา ไม่หยุด
ครับ
ไม่หยุดโลก ไป ตลอดเวลา คือเรียนโลกอ่ะ ตั้งแต่จำความได้แล้ว บันทึกทางโลกล้วนๆเลย ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง บันทึก จะเป็นอะไรก็ตามเรียนอะไรบันทึกหมดแหละ
ครับ
บันทึกทุกลมหายใจเข้าออกด้วย
อืม
แล้วมาสวดมนต์อย่างเงี้ย ให้มันเบา <laughs> ให้ง่ายนะคงยาก
ครับ
เพราะนั้นอานิสงส์มาก
ครับ
เรื่องของทานน่ะ สุดยอดของทานคือพุทธะ
สร้าง
คือสร้างรูป
ครับ
สร้างรูปเนี่ยมันอยู่ในหมวดของทานนะ
เยอะ ครับ
เราสร้างเนี่ยก็ อานิสงส์ก็คือรูปลักษณ์ที่เราสร้างน่ะ ไม่มีแล้วล่ะ
เราจะเป็นต้นเหตุของการสร้างจะเป็นมีคนมีส่วนร่วม
ไปหมดเลย
ทุกคนได้หมด
ทำคนเดียวไม่ได้ฮะ
ครับ